Three, two, one.
แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ถือเป็นแผนกวิชาสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ในการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน จัดการเรียนการสอนแบ่งตามหมวดวิชา ได้แก่ หมวดวิชาภาษาไทย หมวดวิชาภาษาอังกฤษ หมวดวิชาวิทยาศาสตร์ หมวดวิชาคณิตศาสตร์ หมวดวิชาสังคมศึกษา และหมวดวิชาพละศึกษา ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ได้ปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอน ทั้งภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนนักศึกษา ได้แก่ กิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ และมีความกล้าแสดงออก บุคลากรแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่หลัก คือการจัดการเรียนการสอน การจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมกับองค์กรภายนอก อาทิ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ณ ศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคาม และเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ จากความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน และการเสียสละทุ่มเทของบุคลากรประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะการสาธิตทางวิชาชีพ รางวัลชนะเลิศทักษะการพูดในที่ชุมชน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การสัมมนาผลงานวิจัย สาขาทั่วไป เรื่องข้าวเกรียบว่าวเสริมไข่น้ำ การผสมผสานโภชนาการและนวัตกรรมท้องถิ่น ในงานประชุมวิชาการ อกทระดับชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล นับเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่พวกเราแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนสืบไป
I wish that I could cough out my emotions.